คือ LOR Legend of Runeterra นะครับ และตอนนี้นะจ๊ะเราก็จะมาเล่นใน deck ของ Buff and Tough กันอีกแล้วนะครับ เราจะเอาบางตัวไปก่อน โอเค จั่วมาใหม่หนึ่งใบ ก็หาเล่นกันต่อนะครับ ยังเล่นไม่เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละถูๆไถๆไปได้อยู่ นกอีกอย ถ้าตีมันจะกลายเป็นแมงมุม แต่มันก็จะตายแล้วก็จะได้แมงมุมมาแทน ซึ่งไม่ค่อยคุ้ม แต่ก็ตีๆไป ตายแล้วก็ได้แมงมุมมาหนึ่งตัว ส่วนเราก็เหลือ1-1แปลก กูตายเลยใช่ไหมใช่พลังป้องกันหนึ่ง โอ้ย แย่ที่สุด ไอ้เบามันโหลดใหม่อยู่
โหลดอะไร
โหลดเกม มันบั๊ก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาละพี่น้อง ไป นี่ คูณสองคืออะไรอ่ะ มีแต่ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยไม่รู้เรื่องเลย โจมตี ได้หมาที่เป็นโอเวอร์เวมมาแล้ว ลงไป ตัวอะไรลงได้ลงไปก่อน งานเธอหน้าเราก็ได้มาอีกแล้ว โอ้ ได้ตัว Overwhelm อีกแล้ว If I will die level up instead ถ้าตายจะ level up เพราะฉะนั้นควรอัพตัว 8 นี้ลงมาให้เร็วที่สุด นี่ ลงไปเป็น Overwhelm อีกแล้ว Overwhelm จะตีทะลุเกาะนะ คือถ้า damage เกาะแล้วมากกว่ามันก็จะตีทะลุเกาะนะครับ
Dangerous water.
ตอนนี้มันยังเป็น turn ของเราอยู่ เพราะฉะนั้น ผมจะเอาไปตีเลย เอาแค่โปโลไปตีก่อน ที่เหลือกันไว้ก่อน ตัวที่จะเอามากันโปโลต้องน่าโฉคิดในใจ 3-1 ตัวนี้ นะ เพราะว่าเกาะมันจะไม่ทะลุ ทะลุอยู่ดี เกาะมันน้อยกว่า จบ turn มีที่ฮิล Nexus มา เขาทำไมเขาอัญเชิญได้รัวเลยวะ เฮ้ย เราต้องรีบแล้วสิ อย่าเพิ่งฮิว เอา อันนี้ลงไปก่อน อุ้ย ผิด อันนี้คืออะไรวะ Fully heal and only double power his health โอเค อ๋อ เลือกได้แต่ละตัว โอเค เพราะฉะนั้นเราลงตัวง่ายๆไปก่อนอย่างเช่นอันนี้ ผมจะเอาไปบล็อกก่อน โดน damage ทั้งหมดพร้อมกันมีหวังตายห่าครับพี่น้อง โอเค บล็อก เดี๋ยวผมจะลงตัว Overwhelm ละ
Let's keep motion.
อ้าว ตีได้เหรอ ทำไมอ่ะ Scout เป็น Scout ตีได้เหรอ เออว่ะ กัน Scout ไม่ตาย อันนี้กัน 2 damage เท่ากัน จบ turn โอเค ทีนี้มี 7 อันนี้เป็น Challenger อันนี้เป็น 3 Heal Nexus 3 เราจะลงหมาไปนะครับ เอ้ย อันนี้เป็น Overwhelm ไหม เป็น เราลงหมาไปก่อนเลย หมาเป็น Overwhelm ตีทะลุเกาะ ที่จริงแล้ว Elusive มากกว่า ถ้า Elusive ก็คือ ตีไม่เข้า โอ้ กันไม่ได้ โอ้โห มีแต่เด็กดิบๆมาเลยอะ ไม่เป็นไร อันนี้เอาไว้กันก่อน อาจจะต้องเอางูมากันนะ เราคงจะต้องลงอันนี้ไปแล้วล่ะ ต้องรีบจบให้เร็วที่สุด รีบๆเลย ดีนายเหรอ เราต้องตีละ มันน่าจะเอาตัวนี้มากันแน่ๆเลยว่ะ โอ้แย่ว่ะ แล้วมันลงได้เยอะจังวะ ผมว่าแล้วเนาะกัน แต่ก็โดนอยู่ดี ไม่เจ็บหรอกเพราะว่ามันไม่มี damage แต่มันน่าจะ up level แล้วคนที่ซวยก็ต้องเป็นกู กาเลนไป
Seas have taken enough from me.
ฮิวเน็กซัส
What will you have? Their bones a splinter. That the best you got? I stand ready.
อัพเลเวลทินเดอร์แมนมาแล้ว เอา Challenger ลงไป ตาต่อไปเดี๋ยวมันก็ฮิวครับ ไม่ต้องห่วง
Resolute.
ดิว2 to all unit โดนทุกตัว แต่ว่าก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ล้างฝั่งเขาได้เยอะอยู่ เคลียร์ได้1จัดไป จัดไป เต็มที่ จัดไป มา ไม่มีตัวอะไรที่พอจะกันได้แล้วโว้ย กันไม่อยู่แล้ว จบสักที มึงถ้ามึงไม่มีการ spell มึงเอากูไม่อยู่แล้ว ตายซะ เป็นไง เป็นไง จบพอดีเป๊ะเลย Tryndamere MVP Victory โอเคครับผมต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เกือบแพ้อยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจกันแล้วกดแชร์ไปกันเยอะด้วยนะครับ อย่าลืมกด sub เลยที่สำคัญ โอ้ ขึ้น rank มัน1โอเค สวัสดีครับ